ไปดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแอดภูมิเลขคำนวณคือเก่าเนาะมื้อนี้แอดภูมิสิมาให้แนวทางหวยลาวสตาร์เด้อพี่น้องเด้อหวยลาวสตาร์เนาะหวยลาวสตาร์งวดวันที่สองเนาะเดือนสิบเอ็ด หกเจ็ดเนาะหวยลาวสตาร์เด้อพี่น้อง <coughs> ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมักก็ตามเนาะบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเด่นเนาะบนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวสตาร์เนาะสำหรับตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อให้เด่นไปที่หกกับเจ็ดเด้อพี่น้องลาวสตาร์เบอร์อื่นเนาะแอดภูมิให้เด่นหกกับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวสตาร์ให้เด่นหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องบาดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะจับคู่นำกันเลยพี่น้องหกก็สิมีอยู่หกศูนย์หกสองหกสี่หกห้าหกเก้าบาดนี้เจ็ดพี่น้องเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าอ่ะนี่เด้อพี่น้องสำหรับแนวทางลาวสตาร์เนาะนี่นี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเด่นเนาะ <coughs> ก็เด่นทั้งสองตัวเนี่ยแต่ว่าแอดทีมักไปที่เจ็ดกว่าเนาะนี่อ่ะไปมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางลาวสตาร์ผู้อื่นเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่ะพี่น้องมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง <coughs> ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะมักก็ตามเนาะพี่น้องเนาะบ่มักก็เลื่อนผ่าน ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเพราะว่าจั่งใดมันก็มาอยู่แล้วแหละพี่น้อง <coughs> หกศูนย์ หกสอง หกสาม บ่มีเด้อพี่น้อง หกสาม หก หกศูนย์ หกหนึ่ง กับหกสาม บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันมาหกสาม หกสาม กับหกหนึ่ง ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแอดบ่ได้จับให้เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดภูมิเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวสบายดีพี่น้อง